อ่ามื้อนี้แพนสิพาไปเบิ่งหญ้าเนเปียหญ้าเนเปียบ่บ่อั่นอายุบ่ถึงสองเดือนดอกสิพาไปเบิ่งลำต้นมันพอสองเดือนน้าเพิ่นสิตัดให้งัวเลยเพราะว่าหม้องนี้มันต้นใหญ่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ฟางงัวน่ะ นี่ อันนี้ที่ ที่งาน งานเกือบสองงานนี่แหละ โอ้ได้หลายตันเลยเด้นี่เนเปียนี่ ต้นใหญ่ เราต้องให้คุณพ่อบ้านไปยืนเทียบเบิ่ง คุณพ่อบ้านมายืนเทียบกับต้นหญ้าเนเปียให้แหน่ ยังไง ต้นใหญ่อีหลี เห็นบ่ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งใกล้ๆโอ้ นี่เบิ่งเด้อ เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ อืม อันนี้บ่ฮอดสองเดือนเด้นี่ อืม เดี๋ยวอันเดี๋ยวแพนสิไปยืนเทียบ แพนสูงร้อยหกสิบเจ็ดเบิ่งบ่ฮอดสองเดือน
เออ แล้วก็ลงไปเหยียบขี้งัวตรงนั้นซะ
อันนี้ขี้งัวเดี๋ยวอันเขามาเบิ่งทางอันขี้งัวมันไหลลงหญ้ามันเลยงาม เห็นบ่บ่เบะบ่เบะ นี่มาเบิ่งนี่ ขี้งัวมันไหลลงมาเห็นบ่ นะมันไหลลงมานี่เป็นทางเลยนี่ เห็นบ่นี่ ไปถึงพูนเลย แล้วมันก็จะไหลลงเขาร่องเขาร่องหญ้า เทียบเทียบก็สองฮอดสองเดือนแม่นบ่ล่ะสิตกขี้งัวบ่ล่ะบาดนี้ เอ้ยเนาะเด้อ นี่ งามบ่ดูต้นมันแก ต้นมันบาด อ้ายสิตกขี้งัวตกขี้งัว เดี๋ยวมาฟังนี่ เอาฟังนี่พ่อแม่พามาตัดหรือเปล่า นี่ มันเป็นหญ้าเนเปียกับผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้งใบใหญ่ส่ำฝ่ามือ ต้นใหญ่
เขาเรียกว่าอะไรผักบุ้งเทโพเนี่ย
บ่แม่นผักบุ้งใหญ่ ผักบุ้งนา ทั่ว อืม งามอีหลี นี่ เพิ่นคันเพิ่นเอาไปช็อปขายได้โลละบาทยี่สิบห้าสตางค์
ก็มันอัปเดตเนาะ
อืม คลิปนี้ก็ จบส่ำนี้ล่ะจ้า